สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์มั่นใจได้ตัวเดมเบเล่เสริมเกมรุกอย่างแน่นอน โดย chelsea แสดงความมั่นใจอย่างมากที่จะได้ตัวอุสมานเดมเบเล่มาครอง ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ต โดยไม่กี่วันที่ผ่านมาสิงห์คราม chelsea กลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวเดมเบเล่ไปครองนะฮะ โดยสื่อในยุโรปนั้นได้เผยมาว่าทีมดังจากลอนดอนกำลังจับตาสถานการณ์ของดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้อย่างใกล้ชิด แม้ว่าทางเดมเบเล่เจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางบาร์เซโลนาแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะยังไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้แล้วเสร็จ โดยปัจจัยหลักมาจากค่าแรงที่ไม่ลงตัว เรื่องนี้มีปัญหามาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม โดยตอนนั้นทางทั้งเดมเบเล่และก็อาซูการาน่าพยายามจะหารือและก็หาทางออกร่วมกัน แต่ด้วยความต้องการที่แตกต่างกันทำให้การเจรจายุติไป และทางนักเตะเองก็โดนดรอปจากทีมชุดใหญ่ขณะนั้นชาบีเอร์นันเดสฝืนคำสั่งสโมสรด้วยการส่งเดมเบเล่ลงสนามท่ามกลางการเสียงโห่ของแฟนบอล ซึ่งแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างดีมากทำให้สโมสรเปลี่ยนใจกลับมาเจรจาสัญญาเขากันอีกรอบ อย่างไรก็ตามการหารือรอบล่าสุดนี้ยังคงไม่รุดหน้าเนื่องจากจำนวนเงินที่เสนอกับนักเตะมันแตกต่างกันเกินไปส่งผลให้เดมเบเล่นั้นพร้อมจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษเผยแล้วว่า chelsea มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการได้ตัวปีกมวยชาติรายนี้มาครอบครอง หลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของแข้งฝรั่งเศสไม่คืบหน้าในครั้งนี้ ทั้งนี้สื่ออังกฤษเผยต่อไปนะว่าเดมเบเล่ไม่เป็นโอกาสในการย้ายไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอกจากนั้น chelsea พร้อมจะมอบค่าแรงระดับที่นักเตะพอใจเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ chelsea หวังคว้ากองหลังเปแอสเชเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำนักงานข่าวบิลรายงานข่าวนะว่า chelsea สโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมแผนจะคว้าตัวเปรสเนล คิมเปเป้กองหลังจากทางเปแอสเชสโมสรดังจากทางฝรั่งเศส โดยก่อนหน้านี้ทาง chelsea เพิ่งจะเสียกองหลังตัวหลักอย่างทางอันโตนิโอ เบรดิเกอร์ที่ย้ายไปอยู่กับทางเรอัล มาดริดทำให้พวกเขาต้องหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทน โดยมองไปที่เพรสเนล คิมเปเป้ของทางปารีสแซงต์แชร์แมง โดยการรายงานระบุเลยว่าโทมัส ตูเคิลกุนซือของสิงห์คราม chelsea ได้ลิสต์รายชื่อของกองหลังรายนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกที่จะเข้ามายกระดับแนวรับของทีมในฤดูกาลหน้าทั้งนี้หากเจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาเล่นทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็จะถือเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งระหว่างคิมเปเป้กับทางจิโก้ซิลวาในครั้งนี้อีกด้วยนะ สิงห์จ่อคว้าสโลนิน่าประตูดาวรุ่งของชิคาโก โดยงานนี้ chelsea จดจ่อจะคว้าตัวกาเบรียล สโลนิน่าผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวอเมริกันของชิคาโกไฟทีมเมเจอร์ลีกของอเมริกาเต็มที่แล้ว โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานข่าวนะว่า chelsea ใกล้เคียงมากๆแล้วกับการเซ็นสัญญากับสโลนิน่าเพราะการเจรจากับทางชิคาโกไฟมีความคืบหน้าไปมากคาดจะบรรลุตกลงกันในไม่ช้า ซึ่งผู้รักษาประตูวัย สิบแปด ปี ที่กำลังเล่นกับทางทีมชาติอเมริกา ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี คาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้ข้อเสนอจากทางเรอัล มาดริดถูกทางชิคาโก้ไฟตอบปฏิเสธไปแล้ว โดยโซโลนิน่าคนนี้ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของชิคาโก้ไฟลงเล่นในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมา ลงเฝ้าเสาไปแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ด เกมในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ สิบสี่ เกมในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ทางนี้ทางโซโลนิน่ามีเชื้อสายโปแลนด์ แต่เกิดที่อเมริกาจึงเลือกเล่นได้ทั้งสองชาติ และตัดสินใจเล่นกับทางอเมริกามาตั้งแต่ชุด ยู สิบห้า ปี ยู สิบหก ปี ยู สิบเจ็ด ปี และก็ ยู ยี่สิบ ปี จนถึงปัจจุบันนี้ หลายทีมพร้อมจะเซ้งต่อดักด้าแบ็กสำรองของปารีสนะ โดยโกรังดักด้าแบ็กขวาสำรองของปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับความสนใจจากทางสตาร์บรูคและก็สโมสรในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ลงสนามให้กับทางเปแอสเชในซีซั่นที่ผ่านมาเพียงแค่ หก นัดเท่านั้น ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะการมาของอัฟรามฮาคิมีที่สโมสรดึงตัวมาร่วมทีมในหน้าร้อนปีที่แล้ว โดยแข้งชาวโมร็อกโกยึดตำแหน่งตัวจริงไปครอบครองแบบถาวรทำให้ทาง อาร์ เอ็ม แซรายงานข่าวนะว่าลุยส์คัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลคนใหม่ของสโมสร มีแนวโน้มจะปล่อยแบ็คขวาชาวฝรั่งเศสออกจากทีมไป ซึ่งนักเตะรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากทางสตาร์บรูคที่พร้อมจะดึงไปชุบชีวิตในช่วงสั้นหน้านอกจากนั้นในการรายงานต่อไปก็ได้บอกเลยว่าหลายสโมสรในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันที่ไม่ระบุชื่อให้ความสนใจดักด้าคนนี้เช่นเดียวกัน และกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยสัญญาของดักด้ากับทางเปแอสเชมีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเชื่อว่านักเตะพร้อมจะย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามมากกว่าที่ผ่านมาอีกครั้งในครั้งนี้ คนเคยทิ้งทีม คาสซาโนชี้อินเตอร์ไม่ควรจะคิดดึงลูกากูกลับมาอีกครั้ง โดยทางอันโตนิโอ คาสซาโนระบุว่าอินเตอร์มิลานไม่ควรที่จะคิดที่จะเอาโรเมลู ลูกากูกลับมาอยู่กับทีม โดยยกตัวอย่างว่าแฟนๆอาจจะไม่พอใจก็ได้ ถ้าหากลูกากูไม่สามารถยิงได้สองลูกติดต่อกันหนึ่งเกม เพราะพวกเขายังแค้นลูกากูที่เคยทิ้งทีมไปอยู่กับทาง chelsea ซะอย่างนั้น โดยทางอันโตนิโอ คาสซาโนอดีตกองหน้าคนดังแสดงความคิดเห็นนะว่าอินเตอร์มิลานยอดสโมสรแห่งวงการกันโชเซดาตรีไม่ควรจะดึงโรเมลู ลูกากูหัวหอก chelsea กลับมาอยู่กับทีมโดยลูกากูเนี่ยเคยทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับทางอินเตอร์มิลานด้วยการทำไปทั้งสิ้น หกสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด เก้าสิบห้า นัดในทุกรายการที่ทำให้ chelsea ตัดสินใจดึงเขากลับมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีปีก่อน แต่ดาวเตะชาวเบลเยียมคนนี้กลับโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการยิงไปเพียงแค่ สิบห้า ประตูจากการลงสนามในทุกรายการ สิบสี่ นัดทำให้มีข่าวลือนะว่าเจ้าตัวต้องการจะย้ายออกจากทีมและก็ว่ากันว่าอินเตอร์มิลานสนใจจะเอาเขากลับไปใช้งาน แต่ว่าคาสซาโนกล่าวว่าระหว่างร่วมรายการของคริสเตียนวิเอรีอดีตยอดดาวยิงชาวอิตาเลียนก็จะบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะไม่ดึงเขากลับมาหรอกนะเขาเคยบอกว่าเขานั้นกำลังจะได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมในฝันพร้อมกับได้เงิน สิบห้า ล้านยูโรแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เตะบอลมากเท่าที่ควรในกรุงลอนดอนและอยากจะกลับมาเล่นที่อิตาลีซะอย่างนั้นปัญหาของอินเตอร์ก็คือถ้าหากพวกเขาได้ทั้งดีบาร่าและก็ลูกากูมาร่วมทีมกันนะพวกเขาก็ต้องขายลาตาโร มาร์ติเนสไปด้วยฉันขอย้ำว่าถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะไม่เซ็นสัญญากับทางลูกากูอย่างแน่นอน มันยังมีประเด็นที่ว่านายต้องจ่ายเงินเพื่อเขาแล้วมารอดูปฏิกิริยาจากแฟนๆในทีหลังอีกครั้งถ้าเขาทำได้สองลูกต่อหนึ่งเกมถือว่าโอเคแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็สถานการณ์มันก็จะค่อนข้างยากลำบากพอสมควรสื่อถึงแฟนที่อินเตอร์มิลานเคยสาปส่งลูกากูในตอนที่เขาย้ายออกจากทีมส่วนลูกากูเองก็ต้องคิดให้ดีเหมือนกันถ้าเป็นตอนนี้นะฉันบอกว่าเขานั้นควรจะอยู่กับทาง chelsea ต่อไปจะดีกว่าในครั้งนี้ อารอนโซไม่มีกักยอมรับว่าอยากจะย้ายไปเล่นในลาลิก้าสเปนนะ โดยงานนี้ทางมาร์กอส อารอนโซกองหลังตัวจบสกอร์ของ chelsea ต่อย้ำถึงความปรารถนาที่จะกลับไปเล่นในลาลิก้าสเปนท่ามกลางความสนใจจากทางบาร์เซโลนาแม้ว่าเขาจะยืนยันนะว่ายังมีความสุขกับต้นสังกัดไม่เปลี่ยนแปลงก็ตามทีจากบทสัมภาษณ์กับทางอาเดไซโลนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาในขณะที่อยู่ระหว่างการรับใช้ชาติอารอนโซคนนี้ยังคงยืนยันคำเดิมเกี่ยวกับอนาคตของตนเองในสแตมฟอร์ดบริดจ์ ตามเนื้อผ้าแล้วผมนั้นมีสัญญาอีกหนึ่งปีและนั่นคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ผมเคยพูดไปแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะว่าต้องการจะกลับไปสเปนแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมทั้งหมดหรอกนะเหลือแค่สองเกมที่นี่กับทีมชาติสเปนและจากนั้นผมก็จะไปพักผ่อน ผมไม่ได้มีอะไรขุ่นหมองใจกับทาง chelsea อยู่แล้วแต่ด้วยที่ว่าความปรารถนาที่จะลงเล่นในสเปนยังคงอยู่เช่นเดิมแต่นั่นแหละครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมทั้งหมดแล้วและผมก็มีความสุขกับทาง chelsea นี่คือเรื่องจริงโดยตามการรายงานจากทางเครมเบเวอรี่นักข่าวผู้รอบรู้เรื่องการตลาดนักเตะและบุเลยว่าโทมัสทูเคิลยินดีที่จะให้อารอนโซย้ายทีมตามใจหวังโดยแผนการของเขาก็คือการใช้งานเอเมอร์สันที่ย้ายไปลียงแบบยืมตัวตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาฐานะนักเตะแบ็กอัพของเบนซิเวลในช่วงพรีซีซั่นในครั้งนี้ ต่อกับนักวิจารณ์เจมส์ป้องเทรนหลังโดนตำหนิเรื่องเกมรับ โดยลิสเจมส์กลางปีกปกป้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ว่าทั้งคู่จะเป็นคู่แข่งกันในทีมชาติก็ตามทีโดยบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะที่ทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะมีผลงานด้านเกมรับไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นักเพราะฝั่ง Liverpool เองก็เป็นทีมที่ได้ครองบอลแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วโดยริชเจมส์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและก็ chelsea กล่าวปกป้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังจากที่บางคนตำหนิดาวเตะจากทาง Liverpool ว่าเล่นเกมรับได้อย่างแย่มากและไม่สมควรจะได้เป็นตัวจริงให้กับทางทัพสิงโตคำรามโดยเจมส์กับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ต่างก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดของพวกเขาจะทำให้มักจะมีการถกเถียงกันว่าใครควรจะได้เป็นเบอร์หนึ่งให้กับทางทีมชาติซึ่งบางคนมองว่าเจมส์ก็เหมาะกับเรื่องนั้นมากกว่า โดยให้ผลนะว่าอาร์โนนั้นเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่าที่ควรนัก ซึ่งดาวเตะจากทางสิงห์คราม chelsea เผยว่าผมเองก็เคยเล่นพลาดเหมือนกัน ผมนำเสียลูกจุดโทษในเกมกับทางฮังการีดังนั้นมันก็พอกับได้ว่าเราทั้งคู่นั้นอยู่ในช่วงเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายอยู่ด้วยกัน เวลาที่พวกเขาเล่นน่ะเหรอ Liverpool ได้ครองบอลตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ ดังนั้นเขาก็ต้องได้เล่นเกมรับน้อยกว่าผมเป็นธรรมดาอยู่แล้ว คนเราชอบพูดกันหลายอย่างแต่กลับไม่รู้เลยว่าจริงแล้วเกมฟุตบอลน่ะเหรอเป็นยังไง เทรนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะในเวลานี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ